ครับพงษ์นาวีอองเนเทศครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สามสิบวันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
บุรีรัมย์ชอชัยครับครับ
อืมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
พี่พี่พี่น้องๆครับ
กับพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเจ็ดแล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ปล่อยๆก็ห้าสิบครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เพชรธันวาเคยเจอกันไหม
ครับ ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ครับ รู้แล้วครับ
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเดินครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
แข้งซ้ายครับ
อืมก็ตามสไตล์เราเลยเนาะล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ครับ รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเจอกับ
มนไฟครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะครับ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
แล้ววันนี้ต่อยร้อย
ร้อยหกครับ
อืมลงมาต้องเยอะเนาะ
ครับ
คิดว่าถ้าเข้าไปสอบนี่มาเกินหรือมาขาด
ขาดครับ
มาขาดเลยแบบสบายๆเลยใช่ไหมร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอเขาได้เลย
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับประมาณ
เจ็ดสิบกว่าไฟครับ
เราคนจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์เป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
ครับผมขอบคุณมากน้องชาย